อ้าว ไอ้บุญอุ้ม โอ้โหเต็งมันกระโดดเป็นกระทิงกระทิงล่าเนื้อเลยดูมันกระโดดดิ
เหี้ยด้วยเห็นไหม
ฮะโอ้ยมันเต็งมันกระโดดเป็นกระทิงเลยอ่ะ ไอ้บุญอุ้มมันดื้อเหรอเอาไม้ตีเลย ดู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 มันกระโดดนะ มันเป็นควายนะมันไม่ได้เป็นกระทิงแล้วนั่นน่ะนะ มันดีใจดูมันอู้ตัวอ่ะ
มันนานได้ออก
โอ้นะ เอ็นดูมันไง คือเข้าใจเลยมันเคยออกมาตรงวันไงล่ะแล้วมันโดนขังเป็นอาทิตย์อ่ะ ตั้งแต่โอ้เป็น2 อาทิตย์ปุ่นน่ะ ดูนะ ดีใจ
เดี๋ยวควายหรือมนที่ดีใจ
<laughs> ลุงมนอารมณ์บดีลุงมนด่ามันอยู่ ดูไอ้ตัวนู้นดูนะดูมันไปคุยเต็ง ดูมันไปคุยไอ้บุญอุ้ม ดูมันไปคุยนะมัน ดูดิ เออดูหน้าแต่ละคน เออ เออ เนี่ยลุงมนจะตีเลย ดื้อเลย ดูนอนมันวิ่งใหญ่เลยอ่ะ ฮะ ดูบุญอุ้มดูหัวมันดิ โอ้โหก็ยังเป็นอันปลำเปลือ ฮะบุญอุ้ม อัน อ๋อมันก็เหมือนละอ่อนนะเนอะ มันดีใจอ่ะ แล้วปลั๊กมันแน่นหรือเปล่าปี ฮะเอาลงลึกหรือเปล่า นะ
อะไรของมัน
มันดีใจไง เนี่ยทุ่งลาเวนเดอร์ไง <laughs> เข้าใจเหรอ วิ่งดีใจอ่ะแต่กี้มันกระโดดกระโดดเป็นกระทิงเลยอ่ะ อันควายตกใจเลยเต็งจาม ฮะ มันนี่อย่างอ่ะ ตกใจมาเหรอ นั่นน้ำปอหรือเปล่าเนี่ยดูดน้ำให้มันอ่ะ
ว่าควายขวิดสีแดงไม่เห็นขวิดเลย
ทุยจ๋า
ฮะ
ตัวไหนอ่ะบุญอุ้มอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ไม่ลุงมนป้าจะถ่ายรูปลุงมนน่ะ
คนไหน ตัวไหนตัวไหนคนไหนบุญอุ้ม ตัวไหน จำมาได้อ่ะเดียวมันเหมือนกันหมดอ่ะ แล้วคนที่เขาเยอะๆคนนั้นใครอ่ะ
เอาป้าไปถ่าย
คนที่เข่าโค้งๆอ่ะใครอ่ะ
ลุงมน ครับ จับควายยืนเรียงหน้ากระดานนี่ป้าถ่ายรูป
คนนี้ไขคนนี้ไข
อันนี้ลูกมันอ่ะ ลูกตัวเล็กๆที่นอนนั้นในกระถางน้ำอ่ะ
ไอ้บุญ บุญอย่างอ่ะ ฮะคนนี้บุญอย่าง
เนี่ยบุญอุ้มอันนี้บุญเหลือ
อันนี้บุญเหลือ มันบุญอุ้มอันนี้แม่มันหนาบุญเหลือนะ
อันนี้ลูกของที่นอนถังเป็นเนี่ย
ลานเหรอ ไอตัวลานกะ
หลานตัวนู้นหลานตัวผู้ อันนี้แม่ของตัวหลาน
ไออย่างวะลุงมนงง
อันนี้ลูก ที่มาใหม่เนาะที่ตัวเล็กนะแล้วมันคลอดลูกมันตัวนั้น
เออ
ตัวผู้น่ะ อันนั้นของยาย
ก็มันตอนแรกมันมีบุญอุ้มกับแม่บุญ เหลือกับลูกบุญอุ้มไง แล้วไอ้คนเกิดใหม่คือบุญหลายไอ้ตัวล่าสุดไอ้หลานมันบุญหลาย
พูดเนาะ
อันนู้นบุญหลาย
ครับ
แล้วคนนี้แม่บุญเหลือ แล้วคนไหนบุญอุ้มไอ้คนไหนตี้อู้
เนี่ยกันเมื่อก่อนอ่ะ
คนตี้อู้นี่เหรอ
เมื่อก่อนนะ
อันนี้บุญอุ้มเหรอ บุญอุ้มเหรอลูกพูดดิ
พูดเลย
พูดดิ
มันแพงอะนะ
ฮะ เออใช่ละถ้าพูดเนี่ยใช่ละบุญอุ้มไปได้ อ้าวเฮ้ยคนนู้นก็พูด ที่นี่พูดด้วยนะ เห็นไหมได้ยินไหม
ไปพูดได้เหรอ
ใช่ สวัสดีค่ะพี่ลูกอันนี้ไม่ยิงป้าใจเนี่ย สวัสดีค่ะ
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 เหลือ
จะถ่ายรูปเลย
ฮะ
มา